ในช่วงปีที่ผ่านมานะสถิติประมาณหนึ่งปีเนี่ยความเสียหายประมาณ เจ็ดหมื่น ล้านบาท
อืม
ที่เกี่ยวกับเรื่องของการถูกหลอกลวงออนไลน์ในทุกรูปแบบนะชวนลงทุน
ครับ
call center หลอกเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือหลอกขายสินค้าออนไลน์
ครับ
เจ็ดหมื่น กว่าล้านนะเป็นของผม สองพัน บาท
โอ้ อาจารย์ <chuckles>
คือฟังแล้วมันทุเรศนะมือปราบ call center ยังโดน สองพัน
โอ้ จริงเหรอครับอาจารย์
แต่มันทำให้ ผมผมถือว่าตรงนั้นเนี่ยนะมันเป็นค่าโง่หรืออาจจะเป็นค่าความรู้ที่เราเราต้องยอมเสีย
ครับ
มันเลยทำให้ผมรู้สึกว่าเนี่ยคือผมจะไม่อายที่จะบอกใครมามือปราบ call center ก็ยังโดนเพราะอะไรเพราะขนาดผมว่าแน่ๆผมยังไม่รอดเลยเพราะมันมีโอกาสที่คุณเนี่ยจะต้องตกเป็นเหยื่อไม่วันใดก็วันหนึ่ง
กลเม็ดเด็ดพรายมัน มันพัฒนา
ใช่
มันเปลี่ยนแปลงไป
คือถามอาจารย์มิกอย่างนี้ครับ
ครับ
อาจารย์มิกที่บ้านเคยมีโจรเข้าบ้านไหมหมายหมายถึงว่าปีนเข้ามาแล้วเข้ามาในบ้านเราแล้วเดินดูทรัพย์สินแต่ยังไม่ได้เอาทรัพย์สินไป
ไม่ไม่เคยครับ อ๋อ อ๋อ ไม่ ไม่มีครับบ้าน
ถ้าผมเปรียบเทียบว่าถ้าไอ้นี่เนี่ยอาชญากรรมแบบ on ground
ครับ
หรือเป็นแบบรูปแบบเก่า
ครับ
ลักษณะแบบนั้นเนี่ยมันไม่ได้เกิดกับทุกครอบครัวหรอกที่ว่าโจรจะเข้าไปแล้วแล้วยังไม่ได้เอาทรัพย์สินไป
ใช่ๆ ครับ
แต่ทุกวันนี้ที่ call center โทรมาหาอาจารย์เคยโดน call center โทรหาไหมครับ
เคยครับ เคยครับ
ถ้าเป็นรูปแบบแบบ on ground แบบสมัยก่อนเนี่ย
ครับ
พอเป็นออนไลน์เนี่ยไอ้โจรที่มันโทรมาหาอาจารย์ก็คือมันเดินมาดูทรัพย์สินอาจารย์แล้ว
อ๋อ
มันมันมาส่องอาจารย์แล้วอาจารย์คือเป้าหมาย
ครับ ครับ
แต่เพียงว่ายังไม่โดนเท่านั้นเอง
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าทุกคนเนี่ยบอกว่าโอ้ย call center โทรมาฉันโทรคุยเล่นกับมันดีกว่าไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง